มารับชมการถ่ายทอดสดจากสนามตะกร้อหนองลีชลบุรีนะคะ ฝั่งนู้นเป็นเจ้าทรายกับเจ้าแซมบ้านบึงนะคะ ฝั่งนี้เป็นเจ้าทอนกับเจ้าอาร์ตค่ะรอสักครู่นะคะ คิดว่าไป
โอ้ยอีเวนต์ไหลเนาะ
<laughs> โอ้ยช่างคนช่างแคะกันเลยกันนะ
ซุปเปอร์สตาร์เนาะรับงานหลายดีว่ะ
แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อห้าค่ะ เอาเมียกับลูกเอ้ยลูกกับเมียเอาผัวมาปล่อยด้วยหน่อยนะ ไปเที่ยวไหนกัน อ๋อโอ้ยระวังไอ้เหมยตกด้วยล่ะ เหมย เหมย เหมยบ๊ายบายยังเหมย แต้มตอนนี้อยู่ที่ห้าต่อห้าค่ะ ไปโอ้ แต้มห้าต่อห้าค่ะ มาเลยจ้า พี่เชียนมาช้าเนี่ยจะเมาแพ้ไปแล้วเนี่ย เปิด ยกขึ้นไป อืม เป่าเป่า ห้อยไว้ทำไม แต้มตอนนี้อยู่ที่เจ็ดต่อห้าค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่หกต่อเจ็ดค่ะ เจ้าทรายเซิร์ฟ แต้มเจ็ดต่อหกค่ะ ดื้อ ไอ้นี่มันน่าจะเป็น พี อาร์ ในผับเนี่ย ใครมาก็ต้อนรับ เหมาะ เออ เจ้าอาร์ตเปิด ยกขึ้นไป โอ้แต้มคู่นี้ถือว่าสูสีนะคะแต้มอยู่ที่เจ็ดต่อเจ็ดค่ะ โอ้เสิร์ฟดีนะลูกนี้สำหรับเจ้าทรายนะ แต้มตัวนี้อยู่ที่แปดต่อเจ็ดค่ะ อาร์ตยกขึ้นมาเจ้าทอนเตะเรียบร้อยค่ะ แต้มตัวนี้อยู่ที่เจ็ดต่อแปดค่ะ ออก คู่นี้สูสีจริงๆนะคะแปดต่อแปดค่ะ
เอาอะไร
โอ้ แต้มอยู่ที่แปดต่อแปดค่ะ อยากเจอแซมเข้ามาเลยจ้า วันนี้ทีมงานบ้านบึงรับเกือบทุกแผลนะคะ
เอาเหมือนเติมอีกร้อยเลยพี่เป็นสองร้อย
แต้มยังอยู่ที่แปดต่อแปดค่ะ ไม่นั่งถัง <laughs> เข้าใจเตือนนะ
ตอกใส่ไม่ได้บล็อก เฮ้ยแพ้สองหนึ่ง
แต้มเก้าต่อแปดนะคะโอ้เสิร์ฟดีนะ ยกขึ้นไปเจ้าแซมเตะ
เอา
แต้มตัวนี้อยู่ที่แปดต่อเก้าค่ะ
ตีแต้มว่ะ
แต้มตัวนี้อยู่ที่เก้าต่อแปดค่ะ
เบส ตีหัวตีแต้มตี
แต้มตัวนี้อยู่ที่สิบต่อแปดนะคะ
ท่านเกมอยู่ มันเอามางั้นเอา มันถึงจะได้แล้วเนี่ย
แต้มตัวนี้อยู่ที่สิบเอ็ดต่อแปดค่ะเจ้าถอนเสิร์ฟมาเจ้าทรายเปิดยกขึ้นไป แต้มแปดต่อสิบเอ็ดค่ะ
เฮ้ยเอาไปเลย
ฟรีไปเลยดีกว่าไป ฟรีไปเลยแต่ห้ามฟรีไป
เมียเขาอุตส่าห์ลงจากรถมาเชียร์นะเว้ย
ไหน
อยู่ในร้านค้าเลย
ไม่เห็นหนูไม่ยังไม่ได้เข้าร้านเลย
เฮ้ยแบ๊กแบ๊กแบ๊ก เล่นแบ๊ก แบ๊ก แบ๊กข้ามพี่
ก็ไม่ทิ้งให้หนูอาบน้ำแล้วก็มาได้
พาลูกคุณมา
แล้ว
เต้กับพี่แต๊กนั่นแหละ
มาได้ทิ้งปู่อีกแล้ว
ปู่บอกหนูขอปู่แล้ว
แล้วปู่
เขาบอกไป
แต้มแปดต่อสิบเอ็ดค่ะแล้วไม่ไปรับเขาอ่ะ ไปถามเขาสิไป
อย่าพูดเลย เจ๊เจ๊
มีผ้าม่านมาเล่นนะ
เอาไปไหนอะ แต้มเก้าต่อสิบเอ็ดนะคะ
หยอดกุ้งตัวจางวันนี้เอาละ
แต่อย่าเพิ่งไป เป๊กเป๊กมาหาแม่ แต้มสิบเอ็ดต่อเก้าค่ะ
สามลองสามลอง
แต้มตอนนี้อยู่ที่เก้าต่อสิบเอ็ดนะคะ เจ้าทอนยกขึ้นไปเตะยาวมาออกไม่ออกนะ
สามลองสองลองสองลอง
แต้มสิบต่อสิบเอ็ดค่ะ ไปยกไปเจ้าแซมเตะโอ้เรียบร้อยเลยนะคะ
เอาหมดเถอะหมดเถอะหมดเถอะ
ต้องให้สะกิดตลอด
หมดเถอะหมดเถอะหมดเถอะ
มันจะหลับแล้วน่ะ มันถามหาแกตั้งแต่เช้าแล้ว แม่วันนี้นะดื้อ เลยบอกว่าวันนี้นะดื้อไปธุระลูก ลุ้นกันนะคะจะเกมหรือไม่เกมนะคะสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดค่ะ อาเซิร์ฟอู้ยยังอยู่นะคะยกเข้าไป เกมนะคะเซตนี้เจ้าทอนกับเจ้าอาร์ตเก็บชัยชนะไปที่สิบสองต่อสิบเอ็ดแต้มนะคะ